สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูระบบ บันทึกข้อมูลครุภัณฑ์นะครับ อันนี้จะเป็นตัวเวอร์ชัน1นะครับที่ผมได้ทำจะมีระบบล็อกอินนะครับ หน้าล็อกอินเนี่ย ทั้งหมด ก็คือ 4 ระดับ จะมีแอดมิน staff ก็คือเจ้าหน้าที่ นะครับ worker ก็คือพวกอยู่กลุ่มช่างนะครับ แล้วก็ teacher ที่เป็นครูนะครับ เรามาดูสิทธิ์แอดมินก่อนนะครับว่าทำอะไรได้บ้าง ตัวนี้จะรันฐานข้อมูลอยู่ใน Google Sheet นะครับ พัฒนาโดยการใช้ Google Apps Script นะครับแล้วก็จะมีข้อมูลส่วนตัว อันนี้ก็สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ แต่ว่าผมแก้ตัวนี้ก่อน ก็กดบันทึก จัดการข้อมูลครุภัณฑ์นะครับ อันนี้สามารถค้นหาได้ แล้วก็สามารถฟิลเตอร์ตามประเภทได้ สถานะจะดูสถานะอันไหนก่อนก็ได้ หรือว่าจะเป็นสถานที่ตั้งนะครับ ก็กดดาวน์โหลดแล้วก็เพิ่ม ครุภัณฑ์ได้ กดดูได้นะครับ ในส่วนที่ดูเนี่ยเราสามารถที่จะ ดูได้ว่ามีการซ่อมบำรุง ประวัติการซ่อมบำรุงเนี่ยตรงนี้จะดึงมาจาก ข้อมูลแจ้งซ่อมเลยนะครับ หรือว่าจะมีการโอนย้าย โอนไปไว้ที่สำนักงานอื่น อย่างเช่นโอนไปไว้ห้องอื่น แป๊บหนึ่งนะครับ ก็รูปภาพเนี่ยเราสามารถกดดูได้ แต่ผมไม่ได้แนบไป นะครับ คลิกดูภาพตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเป็น CSV ได้นะครับ ต่อมามาดูประเภทครับ ประเภทนี้ก็คือกลุ่มของประเภทครุภัณฑ์เราสามารถแก้ไขได้ สถานที่อันนี้จะเกี่ยวข้องกับ ตำแหน่งที่ตั้งของ ครุภัณฑ์หรือพัสดุตัวนั้นนะครับ รายการแจ้งซ่อม เนี่ยเราสามารถติดตามดูได้สถานะ เป็นยังไงนะครับ ตรวจครุภัณฑ์อันนี้ผมใช้ในกรณีที่ผม ออกแบบไว้ใช้ในกรณี พอเราสิ้นปีงบประมาณเนี่ยเราจะมีการตรวจครุภัณฑ์ ตัวอย่างเช่นผมจะตรวจนี่ ตัวโน้ตบุ๊ก ผมก็จะตรวจครุภัณฑ์ ใส่รหัสครุภัณฑ์เข้าไป ตรวจของปี 68 สถานะเป็นยังไง ปกติชำรุดสูญหาย ปกติ แล้วก็ กดบันทึก ปึ๊บ ปี 68 นะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ตรวจเรียบร้อย โน้ตบุ๊กเดลปกติ ทีนี้มาดูตัวกำหนดช่วงเวลา นี่ย่อยมีเพิ่มได้นี่สมมุติว่ามีปีใหม่มาก็พิมพ์เพิ่มได้ช่วงเวลาวันที่จะให้ตรวจช่วงไหน แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมตรวจไปปี 68 เนี่ยผมก็สามารถที่จะกดดูได้ นี่ แล้วก็กดดาวน์โหลด CSV ได้ เป็นไฟล์ Excel ครับ ไปปรับแต่งให้เป็นแบบรายงานต่อได้ พิมพ์บาร์โค้ดนะครับ พิมพ์บาร์โค้ด เช่นผมจะพิมพ์โน้ตบุ๊กเดียวเนี่ย กดสร้าง แล้วกดพิมพ์ พิมพ์ตรงนี้มันยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ถ้าคุณครูจะพิมพ์ก็คือ แคปหน้าจอไปก่อน แคปหน้าจอแบบนี้ กด Windows ปุ่ม Windows บนคีย์บอร์ด แล้วก็กด Shift แล้วก็ตัว S นะครับก็จะได้เป็น บาร์โค้ดนะครับ แคปบาร์โค้ดไปปริ้นได้ จัดการผู้ใช้ อันนี้สามารถเพิ่มครูเพิ่ม ช่างเพิ่มเจ้าหน้าที่ได้นะครับลบได้ รายงานอันนี้จะเป็นการสรุปรวม แล้วก็ตั้งค่าตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้ว่าจะเป็น prefix แบบไอ้ prefix ยังไงนะครับ อันนี้คือในส่วนของแอดมิน ต่อมากดออกจากระบบก่อน เข้าระบบใหม่อีก เรามาดูในส่วนของ คนที่เป็น staff นะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่ทำอะไรได้บ้าง ไอ้ไปนี้ผมจะอธิบายเฉพาะส่วนที่เป็นเมนูที่ แสดงในแต่ละสิทธิ์นะครับ เพราะโดยส่วนมากแล้วเมนูจะไม่แตกต่างจากแอดมินมากเท่าไหร่ รหัสผิด แสดงว่ามีคนเปลี่ยนไหม เพราะว่าผมเปิดเป็นสาธารณะนะครับ รหัสมา เข้ามาได้ครับ ก็จะมีแก้ไขข้อมูลส่วนตัวครับ จัดการครุภัณฑ์เพิ่มได้ลบได้นะครับ จัดการประเภท สถานที่ ตรวจครุภัณฑ์นะครับ แล้วก็กำหนดช่วงเวลาพิมพ์บาร์โค้ดจัดการผู้ใช้แล้วก็พิมพ์ดูรายงาน อันนี้คือในส่วนของ staff หรือว่าเจ้าหน้าที่นะครับ ต่อไปมาดูนะครับ ที่เป็นช่าง สถานะช่างนะครับ ดูอะไรได้บ้าง ตัว R หาย สถานะช่างนะครับรหัส ทดสอบ นี่ ก็เหมือนกันก็เปลี่ยนรหัสเองได้จัดการครุภัณฑ์ก็คือเพิ่มได้นะครับแต่ลบไม่ได้แก้ไขได้เผื่อไปเจอสถานะแบบเฮ้ยอันนี้พังนะอะไรอย่างนี้ ช่างก็สามารถแก้ไขได้ รายการแจ้งซ่อมก็บันทึกแจ้งซ่อมได้ว่าตัวเอง ซ่อมไปแล้วก็แนบรูปซ่อมอะไรอย่างนี้ได้ ตรวจครุภัณฑ์ได้ในกรณีเราอยากให้ มอบหมายให้กับช่างช่วยตรวจครุภัณฑ์นะครับนี่เป็นคนงาน นะครับก็ออกจากระบบ ต่อไปเรามาดูนะครับ สิทธิ์ของครูทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ password นี่นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกับช่างนะครับ แจ้งซ่อมได้เหมือนกัน ก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของระบบครุภัณฑ์เวอร์ชัน1นะครับ ก็ ลองใช้ตัว ทดสอบระบบที่อยู่ในหน้าเพจดูก่อนก็ได้นะครับ